สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่9เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากปู่บ่มีวัดนะคะในคลิปนี้ปู่มาสรุปแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนามื้ออื่นวันพุธนะคะพี่น้องค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ผ่านมาแนวทางของปู่แล้วก็เข้า7887เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะปู่แล้วก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แนวทางจากปู่บ่มีวัดพร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
ก็ อีกวาระหนึ่งนะหลวงปู่บ่มีวัดมื้อนี้ก็มีแห้งนี่ละล่ะ คันใดนั่งรถแล้วขึ้นไปข้างหน้าอย่าให้ถอยหลัง
ค่ะ
ที่จริงก็ได้รับกิจนิมนต์บ้านมื้อนี้ก็ไป ฉันภัตตาหารนิมนต์ไปบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าลาวพัฒนานี่แข็งกระดอกกระเดี่ยปู่บ่มีวัดนี่เพิ่นก็นิมนต์ไปฉันอีกเช้านี้
ค่ะ
ปู่ก็ได้ขึ้นรถอีกแล้วล่ะ
ค่ะ
รถนี่แดงรถเนาะบ่ต้องไปหาเฮ็ดหยังหรอกเนาะ ขึ้นไปรถเลยนะปู่บ่มีวัด
<laughs> ค่ะ
เอาก่อนอื่นก็ เดี๋ยวเอาแค่ ไหว้ครูนิดนึง แล้วก็เลยเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้เอาเล่าไว้ตรงหรือสิให้เอาไว้หวย ไทยเฮานำ
รัฐบาลนำก็ได้นะคะ
รัฐบาลไทย
ค่ะ
มันก็อยู่คือเก่าเบิดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ไอ้คู่สั้นๆเลยเด้อนะโม
ตัสสะ
พุทธัสสะ
เอา
เอาเว้านำนะเอ็ดดิ้นเดี๋ยวเว้านำนะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
อะอุ
มะอาอุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ สั้นๆเด้อ
ค่ะ
ปู่สิมาเล่าให้มีแห้งฉันเขาเนาะตั้งแต่เที่ยงพุ่นละ
ค่ะ
ไม่ก็ถามพอดีพอผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกเรื่องว่า เพิ่นสิมาถวายต้นเทียนหยังเพิ่น เข้าพรรษานะได้อาละล่ะเพิ่นบ่ให้ย่างไปไสเพิ่นสิให้นิมนต์แถวใกล้ๆล่ะ
อืม
เพิ่นนิมนต์ไปมื้อนี้เด้อก็สิได้มาเล่าต่อเมื่อกี้ก็ไหว้ครูบาอาจารย์ ที่ให้ปู่ขยันสวดมนต์ไป เฮ็ดสิ่งใดมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็สิเล่าเรื่องรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่ที่เว้าไปฮอดลาวเนาะ รัฐบาลไทยยังคงที่เด้อคุณโยมเอ้ยไอ้2
ค่ะ
90
290ค่ะ
เน้น90คือเก่าปกติเบิดตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็มี44แล้วก็42จบ ตัวนี้บ่สำคัญปานใดมันยังไกลอยู่แต่เอามาเอาใกล้ๆนี่นะ
ค่ะ
มื้อนี้ปู่ ก็ได้ รับกิจนิมนต์ไปภัตตาหารอีกแล้วเพิ่นมักนิมนต์กระดอกกระเดี่ยวเนาะเจ้าภาพใด มักไอ้นั่งรถนะเพราะว่าปู่ก็นั่งรถฟรีก็เพิ่นก็ถวายปัจจัยอยู่ดอก
นั่งเอาวังหนึ่งหันเล่านั่งรถก็ได้เด้อค่ะโนปูนะทะเบียนนะคะ
นั่นแหละปู่เห็นบอกว่าปู่บ่ต้องไปเฮ็ดยากดอกไปนั่งรถเอาคันอีกแล้ว
ค่ะ
นั่งมาจากเนาะมันก็เจ๊ะๆเบิดเนาะ
บ่แม่น3 4 4คัน5คันแล้วบ่ค่ะปู่
สี่น่าจะ4หรือ5นี่แหละบ่เป็นหยัง
ค่ะ
งวด วันที่10 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560
ค่ะ
เลขหน่วยบาน รัฐบาลเรา เปิดออกมาว่ามี3492ไม่ถูกเอาเต็มเลยว่ะ ทะเบียน3492เด้อ ยิ้มนำวะ
สาม
แอดมินนะยิ้มแน่ให้หัวแน่หัวคือเฮามีความสุขจากการถูกเอาพลังบวกเข้าไว้
สาม ค่ะ3492นะคะปู่
แล้วก็ของ รัฐบาลไทยเฮายังปกติเด้อ
ค่ะ
นิ่งปูบักบอกตลอด ทุกคลิปกันว่า เริ่มขึ้นรถตั้งแต่ห้ามถอยหลังกลับคืนนะ
ค่ะ
ตอนนั้นปูเห็นบ่สับสนกลับมาคืนมางานว่าเลขมันมา ออกไทยเนาะลาวตอนวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
วันนี้เดินหน้าเด้อบ่ให้ถอยหลังไปบัด
ค่ะ
เดินหน้าแล้วบัดนี้นี่เด้อเอาสรุป รัฐบาลไทยยังคงที่ปูให้ไป290
ค่ะ
90วงกลมไว้
ค่ะ
2ตัวบัดนี้นี่44
จ้า
42นี่คือรัฐบาลไทย โยมตามเลยแล้วก็ลาวพัฒนา
ค่ะ
วันพุธคือโยมที่ทำมาในคลิปนั้น
จ้า
ลาวพัฒนาวันพุธทะเบียนที่ปู ไปฉันภัตตาหาร ที่มีจิตใจใสศรัทธา ปู่มีวัดเปิดนิมนต์ไปสันโอ้ยมีแห่ง ทะเบียนรถ3492
ค่ะ
บอกให้ไปกันได้ดอกได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินค่ะ
บัดนี้ก่อนที่จบคลิปเดี๋ยวปู่มีหยังสิเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ลาวพัฒนานั่น ปู่บ่มีวัด บวกลบคูณหารบ่ได้ แต่ในใจอยากให้คุณโยมม่นขึ้นรถแหน่ บ่ไปแท้ละภาคเหนือบัดนี้คิดฮอด FC ทั้งหลาย ที่ให้การดูแล ขึ้นคันใดออกคันนั้น โอนปัจจัยทำบุญกับปู่เนี่ยเด้อจาก10จาก20ก็พอบ่พอกระเป๋าเป๋ดอกเนาะ
ค่ะ
โอ้มันเป็นก้อนเด้อบ่ได้เป็นอะไรเด้เนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ฟังเกี่ยวกับลาวพัฒนานะครับโอ้ ดูกันไปเฉยๆก็ได้ ถึงจะดูเล็กดูน้อยปู่ไม่เคยให้รูปและไม่เคยให้เรียงนะ
ค่ะ
จัดไป งวดนี้วันที่10กรกฎาคมพุทธศักราช2567ลาวพัฒนาปู่นั่งรถ ทะเบียนรถอีกแล้ว3492เนาะ
จ้า
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเบิ่งให้กำลังใจแอดมิน ได้มาเบิ่งในช่อง เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวย456อุ้ยท่องของแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปท่องมาแต่เนาะบัดนี้ บ่เป็นหยังดอก ปู่ก็มวลมีกำลังใจที่ปู่นั่งคันใดแล้วออกคันนั้นก็ สบายใจแล้วล่ะ
ค่ะ
ได้ ขึ้นปกจังใดก็ แล้วแต่แอดมินที่ขึ้นปกว่าเรา ขึ้นคันใดออกคันนั้นก็บ่เป็นหยัง คันว่าขึ้นมันบ่ออกก็อย่าว่ากันก็พอ
ค่ะ
แต่งวดนี้ปู่มั่นใจว่าออกอีก
จ้าปู่
บ่ เวลาปู่ไปข้างในในยานั่งในคันรถเพราะว่าปู่สวดคาถานำนะ เพราะว่า
อ๋อ
ฉันเสร็จมาเพราะว่าที่บอกพาโยมสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วเฮาไปนั่งนะต่อไปบ่ต้องไปเอานิมนต์แล้วเนาะ
ค่ะ
นั่งรถ
นั่งรถอย่างเดียวเลยค่ะปู่
เห็นบ่เคยบอกโยมนั้น เอา ก็ จำนี่แล้วบ่มีหยังได้เนี่ย
จ้าพูดได้ค่ะ
ให้ มื้อนี้ แล้วก็สิให้อวยพรเด้อ ทั้งเอดมินกับ FC เนาะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนี่เข้า ฤดูฝนแล้วเนาะช่วงทำไร่ดำนาแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ก่อนเข้าพรรษาปีนี้ขอให้ร่ำรวยอีหลีเด้ ฟังปากจากปู่บ่มีวัดไปว่าให้ร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสิน
สาธุค่ะ
แล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วยกำลังแรงกายแรงใจ บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดด้วยใจจริง พูดจริง ทำจริง สวดมนต์จริง ได้จริง
ค่ะ
ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญธรรม
กราบนมัสการค่ะปู่ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางนะคะ จากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู่ลาวก็นำมาฝากสองแนวทางสองอย่างค่ะ คือรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านมื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ วันนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางยังคงคือเก่าคือเดิมนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะ 290 90 44 42 ปู่มักส่วนตัวคือ 90 นะคะ พี่น้องคะ อันนี้รัฐบาลไทย บัดนี้ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาค่ะ มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่ลาวก็เข้า 8778 นะคะ มื้อนี้ค่ะ เป็นลาวพัฒนาวันพุธนะคะ 3492 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ จังใดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับแนวทางของปู่บ่มีวัดนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักแนวทางชุดนี้ของปู่ค่ะ อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะ ผู้ละใบสองใบนะคะ หาเทื่อมีโชครางวัลใหญ่ได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับลาวพัฒนานะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้อง คลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบจังใดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ค่ะ ที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากปู่บ่มีวัดค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ